สวัสดีครับ ก็ ชื่อ มินครับ มาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ก็ ตอนแรกผมก็หลังจากที่แบบตัดสินใจว่าจะเข้าอินเตอร์เนี่ยเข้า BBA ก็ ลองเปิดหาข้อมูลในเน็ตก่อนว่าจะเรียนที่ไหนดี ก็ดูไปเห็นว่ามีชื่อ Campus Center ผมก็ สนใจก็คือลองติดต่อคุณลุงดูแล้วก็แบบนัดมาคุยก็โอเค ตกลงตอนแรกก็คือแบบไม่มีเพื่อนนะครับก็มาเรียนคนเดียว แต่ก็เห็นว่ามีแบบคนที่เรียนที่นี่ก็แบบได้คะแนนดีอย่างนี้ก็เลยคิดว่า มาลองดูดีกว่า ก็ตอนแรก มาเรียนใหม่ๆก็ ผมก็มาเรียนช้าเหมือนกันเพราะว่าตัดสินใจช้าแล้วก็ตามใครไม่ทันเลยเพราะว่ามาใหม่คนเดียว ตอนแรกก็เครียดเครียดมากเหมือนกันเพราะแบบ ทำไม่ได้ ศัพท์ก็ยากแบบอ่านก็ไม่ทันเขาอย่างเงี้ยครับแบบมีเทสก็ทำไม่ได้เลยแบบได้นิดเดียวเองก็คือ ก็ทนทนเอาครับเขาก็ครูก็คือก็บอกว่า ทนทนเอาหน่อยอาจจะแบบสัก ก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาแล้วก็คุ้นเคยกับข้อสอบยากๆอย่างนี้เพราะมันยากจริงๆผมก็โอเคตกลงก็ทำตามที่ Khruhuang สั่งก็คือ ท่องศัพท์ ทุกอาทิตย์แล้วก็ตั้งใจทำเทสอะไรอย่างนี้ก็อ่านตลอดมีอะไรก็ขอคำแนะนำอะไรอย่างนี้ครับ ก็คือต้องอดทนนะครับเพราะว่าข้อสอบมันยากจริงๆ ตั้งใจก็ทำได้ ก็ผ่านไปประมาณสัก โอ้นานอยู่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ประมาณสักเดือนหนึ่งครับถึงจะแบบผมเริ่มเข้าที่ถึงจะเริ่มเข้าที่จริงๆก็คือ ศัพท์ก็เริ่มได้เยอะแล้วสะสมมาเยอะก็คือเวลาทำก็คือเริ่มคล่องแล้วก็เวลาอ่านก็คือ ก็ดีขึ้นแต่ก็ยังสำหรับผมก็คือ reading นี่ยากที่สุดแล้ว เพราะว่าแบบเรียนโรงเรียนไทยมาอะไรนี้ก็แบบไม่เคยฝึกมาก่อนเลยก็คือต้อง มาเจอนี่ก็หนักมากๆแต่ก็สู้ครับก็ทำได้ ผมช่วยแล้ว ก็ตอนนี้ ก็สอบมา3 ครั้งนะครับรอบตุลาพฤศจิกาธันวา ก็ ยื่นคะแนนเรียบร้อยได้คณะ BBA ธรรมศาสตร์ ครับ ก็ ขอขอบคุณลุงแล้วก็ Khruhuang มากครับที่คอยช่วยเหลือตลอดมาทำให้ ได้อย่างที่หวัง ขอบคุณครับ